โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้น้องแพทจะพาไปใส่บาตรนะคะ ก่อนที่จะไปใส่บาตรเตรียมชุดจะไปให้น้องๆก่อนค่ะ พอเตรียมชุดเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องแพทกับคุณพ่อก็จะไปใส่บาตรกันแล้วค่ะ ก่อนจะไปใส่บาตรนะคะ น้องแพทลืมใส่ดอกไม้จ้ะทุกคน น้องแพทก็เลยรีบไปเอานะคะ วันนี้น้องแพทจะใช้เป็นดอกบัวตองนะคะ บานสวยมากๆเลยค่ะ เหลืองอร่ามเลยนะคะ เด็ดเสร็จเรียบร้อยรีบเอาไปให้คุณพ่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกันนะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้รู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ เพราะได้ใส่บาตรพระหลายรูปเลยค่ะทุกคน รวมไปถึงได้ใส่บาตรพร้อมหน้าพร้อมตากันเยอะมากเลยนะคะ เห็นยิ้มแย้มแจ่มใสคือมีความสุขมากๆเลยค่ะ ก่อนใส่บาตรก็ตั้งจิตอธิษฐานแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ไปใส่บาตรกันเลยค่ะ คุณพ่อให้น้องแพทใส่ก่อนเลยนะคะ น้องแพทก็ใส่ไปรูปหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ให้คุณพ่อใส่ต่อเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยชาวบ้านแล้วก็น้องๆเลยค่ะ ระหว่างที่น้องแพทใส่นะคะ ถึงพระรูปสุดท้ายนะคะ ทุกคนดอกไม้ไม่พอจ้ะน้องแพทก็เลยรีบไปเก็บใหม่เลยนะคะ อยู่โน่นแล้วจ้ะทุกคนวิ่งมาแต่ไกลเลยนะคะ เพื่อที่จะไปเด็ดดอกบัวตองนะคะ เพื่อมาใส่บาตรพระรูปสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าเวลาใส่บาตรนะคะ ให้ใส่ดอกไม้ด้วยนะคะ เกิดมาชาติหน้าจะได้สวยๆค่ะ น้องแพทก็จะรออะไรล่ะคะทุกคนรีบใส่เลยจ้าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงคือรอไม่ได้เลยนะจ๊ะทุกคนคือแบบต้องใส่ให้ครบทุกรูปเลยนะคะ เกิดมาชาติหน้าจะได้สวยๆหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะคะ รอลุ้นกันเอาชาติหน้าจ้า <laughs> ชาตินี้ขอให้มาแค่นี้นะคะ ก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้จ้าทุกคนแล้วตอนนี้ใส่บาตรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสื้อผ้าสวยๆกล่องนี้นะคะ ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีจ้าทุกคน ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วด้วยนะคะ ถ้าน้องๆได้เสื้อจะดีใจแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ น้องๆมีความดีใจกันมากๆเลยนะคะ ที่จะได้เสื้อใหม่กันค่ะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ทุกครั้งที่มีผู้ใหญ่ใจดีส่งเสื้อส่งขนมมาให้นะคะ เวลาน้องแพทแจกให้น้องๆนะคะ น้องๆจะดีใจกันมากๆเลยค่ะ รวมไปถึงน้องแพทนะคะ ที่เป็นตัวแทนส่งต่อความสุขให้น้องๆนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ และน้องแพทก็เชื่อนะคะ ว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีก็รู้สึกมีความสุขมากๆเหมือนกันนะคะ ที่ได้เห็นรอยยิ้มเด็กๆนะคะ แล้วก็คุณแม่ๆค่ะ แล้วก็มีเสื้อผู้ใหญ่ด้วยนะคะ น้องแพทก็เลยเอาให้คุณน้าเลยค่ะ คุณน้าบอกว่าใส่ได้อยู่นะสวยค่ะทุกคน พอน้องๆได้กันครบแล้วนะคะ บอกว่าจะลองใส่กันค่ะทุกคนเริ่มจากน้องคนนี้เลยนะคะ น้องแพทก็ใส่ให้จ้าทุกคนได้พอดีเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ คุณแม่ๆใส่เสื้อให้ลูกจ้าทุกคนดูน่ารัก แล้วก็แบบดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่อยู่บนดอยนะคะ อากาศจะเย็นกว่าอยู่ในเมืองนะคะ เวลาน้องๆได้เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะคะ หรือไม่ก็ผ้าห่มอะไรแบบนี้คือน้องๆ แล้วก็คุณแม่ๆจะดีใจกันมากๆเลยค่ะ เพราะเวลาใส่เวลาห่มคือมันจะรู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะคะ และน้องแพทในนามของน้องๆ แล้วก็คุณแม่ๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งความสุขแบ่งปันความสุขมาให้เราทุกคนนะคะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย